ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
ค่ะ นี่แหละเมืองไทยค่ะ
ครับเมื่อกี้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าใครที่ชอบทานผลไม้นะครับวันนี้รับประกันว่าถูกใจแน่นอน
คือจุใจอะรวมที่เดียวอะไปปุ๊บโอ้โหได้ทุกสิ่งอย่าง
ถูกใจเลยใช่ไหม บุฟเฟ่หัวเท่าไหร่อ่ะ
เห็นเขาบอกว่าไม่เกิน100มั้งหรือ100 กว่าบาทเนี่ยแหละแต่ถูกอ่ะเอาเป็นว่าถูกมากเลยอ่ะ
โอ้โห ผู้โดยสารตกรถเกรด
เป็นไรคะ คืออยากทานทุเรียนตอนเนี้ยมากมากมากเลย
เออเชื่อ
นั่นแหละ
ปกติชอบทานผลไม้อะไรที่สุด
ทานอะไรก็ได้ที่ของฟรีอ่ะชอบหมดอ่ะเรื่องคิดเยอะ
ผลไม้ฟรีใช่ไหมอ่ะแต่ว่าจะสนุกสนานแล้วก็น่าทานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามได้จากนี่แหละเมืองไทยวันนี้ครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาว Thailand Only นะคะ วันนี้นางแล้วก็น้องไอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ นางจะพาคุณผู้ชมมาชิมผลไม้นะคะ แบบบุฟเฟ่กันที่ชุมชนเขาบายสีค่ะ ที่จังหวัดจันทบุรีนี้นะคะ ว่าแต่น้องไอนะคะไอคะ
ค่ะ
ไอ
อ๋อค่ะ
คะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอ้ยช่วยกันทำมาหากินนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะก็พี่นางบอกว่าจะพามากินผลไม้บุฟเฟ่ต์น้องก็เลยจัดเต็มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเพิ่งพูดนะคะ ว่าจะพามา
เอาเหรออุ้ยแต่ยุงเยอะ <laughs> แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีแค่เงาะที่กินอยู่ด้านหลังนี้นะคะบุฟเฟ่ต์วันนี้จัดเต็มค่ะทานเลยไหมเนาะ
ค่ะ ว่าแต่ไปเลยไหมคะ
โอเค ไปกันเลยค่ะ
อันนี้อิ่มยัง
ยังแกะไม่ได้เลย
อีก
ไปเถอะไปค่ะ
ไปกันค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นของสวนผลไม้ในชุมชนเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีทำให้ไอกับพี่นางเจริญอาหารขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่าในสวนของป้านงลักษณ์มีผลไม้นานาชนิดให้เราทั้งสองคนได้เดินเด็ดกินกันอย่างเต็มที่ ซึ่งสวนแห่งนี้เป็นสวนผลไม้ผสม มีทั้งเงาะ มังคุด ระกำ และสละค่ะ แต่ละอย่างจะมีรสชาติที่หอมหวานสุดๆ โดยกิจกรรมนี้เป็นการรวมตัวของชาวสวน ตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยเปิดพื้นที่สวนผลไม้กว่า 100 ไร่ ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าชม และเพลิดเพลินกับโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์เด็ด ชิมผลไม้สดๆจากต้น ที่ปลูกอยู่ตลอดสองข้างทางได้แบบไม่อั้นค่ะ
ก่อนมันเริ่มมาจากผลไม้ราคาถูก แล้วมังคุดทุเรียนอะไรเงี้ยถูกมาก เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง มีทางราชภัฏอาจารย์มาบอกว่าให้ ลองเปิดสวนให้เข้ามาชิม เราก็เลยเปิดสวนให้เข้ามาชิม คือชิมอย่างเดียวนะ อิ่มละ อิ่มละอย่างเดียวไม่มีการหิ้วหอบต้องชั่ง มันก็เลยต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มันทำให้ผลไม้เราขายดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปง้อพ่อค้าคนกลางอะไรประมาณนี้มันก็เลยต่อเนื่องมาเรื่อย เกือบ100 ไร่ เกือบ100 ไร่ เพราะว่าแต่ละสวนอย่างที่นี่ก็30 กว่าไร่ แล้วสวนละกรรมอีก20 กว่าไร่ แล้วก็สวนคนอื่นอีก มันก็จะมี30 ไร่20 กว่าไร่5 ไร่มีหมด
และเหตุผลหลักที่ทำให้สวนผลไม้แห่งนี้มีรสชาติหวานอร่อย นั่นก็คงเป็นเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน บวกกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่ป้านงลักษณ์ทำอุโมงค์เก็บกักน้ำใต้ดิน เพื่อให้ดินชุ่มชื้นตลอดทั้งปีค่ะ นอกจากนี้แล้วเราทั้งสองคนก็ยังได้พบกับราชาและราชินีแห่งผลไม้ นั่นก็คือต้นมังคุด 100 ปี และต้นทุเรียน 100 ปี ที่อยู่ในสวนของป้านงลักษณ์อีกด้วย
ให้พี่เขารับเลย
ค่ะหลังจากที่เราไปทานมังคุดกับเงาะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในสวนทุเรียนค่ะราชาแห่งผลไม้นะคะ ซึ่งที่เห็นด้านหลังในตอนนี้นะคะ ก็คือพี่นางค่ะเขากำลังจะรอรับทุเรียนจากต้นด้วยตัวเองเลย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ว่าจะทำได้ไหม พร้อมไหมคะ พี่นางพร้อมไหม พร้อม
เอาดีนะ เอาดีนะ หนึ่ง สอง เอาเลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนาะก็ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะเราพาไปชิมทั้งเงาะทั้งมังคุดแล้วก็มาปิดท้ายด้วยทุเรียนกัน
ถ้ายังไงนะคะ ก่อนจากกันไปก่อนที่เราจะไปทานทุเรียนกัน เราก็มีทริปดีๆมาฝากกันค่ะ
ค่ะ
อยากรู้กันไหมคะว่าเงาะแบบไหนอร่อยที่สุด ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยค่ะว่าเงาะหัวโกรนกับเงาะที่มีหูที่มีหน้าตาไม่สวยงามนี่แหละค่ะ บอกเลยว่ามีรสชาติอร่อยที่สุด เพราะว่าเนื้อของเงาะจะหวานกรอบเนื้อแน่น ทานเข้าไปแล้วรับรองติดใจอย่างแน่นอน confirm ค่ะ
อือหือเสียวมากเลยตอนรับทุเรียนอะ
อ่ะโอ้โห เออตลับทุเรียนใช่ไหม
โอ้
โอ้โหโยนมาที่ไม่ชำนาญการนี่นะ
นี่ถ้าเป็นแบบไปนี่
มือไม้
เอาหน้าอย่างนี้เลยนะไม่ต้องกระส่งกระสอบ
เออทุเรียน
กล้า
เขาเรียกหนามเหนิมบินหมดเลย
โอ้โหแรงแรงมาก
<laughs> อ่ะนะครับก็เอามาฝากกันนะครับก็ใครที่มีโอกาสก็ลองไปชิมดูนะครับ
ค่ะ 150
เขาเรียกอะไรผลไม้บุฟเฟ่ต์
ใช่ทานเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าห้ามเอากลับบ้าน
นะครับ นี่กลัวกลับมาปะเนี่ย
ไม่มี
ซ่อนอะไรไว้
ไม่มีอันนี้อยู่ในท้องแล้ว
ไม่มี <laughs> แล้วนะครับ
โอ้
นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับกับสารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
ค่ะ หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ